บ้าน
คงไม่ใช่พวกเราแล้วแหละ
เราโตเป็นสาวแล้ว
ใช่ค่ะ
เรารู้นะมีความรักอ่ะ
พี่เองก็มีความรักเช่นกันใช่ไหมล่ะ
มันเป็นธรรมชาติใช่ไหม
ใช่แล้วเราสองคนก็โตแล้วก็ต้องมีความรักมั่งสิ
อ้าว
ราชบุตรกำลังเดินทางมา
เราเดินทางมา
ให้ข้าพเจ้าสองคนมาดูแล
ดูแลหน้าเสือก่อนใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว แม่นางทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะนี่เมืองตองอูเมืองพม่า
อ้าว ก็ เขาเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรจ๊ะ
อ้าวคุณแม่เกาหลีคุณพ่อไทยค่ะ
โอ้ มีชื่อไทยไหม
เอามีชื่อไทย
ชื่อไทยอะไร
ชื่อคุณเพื่อน
โอ้คุณเพื่อน คุณเพื่อนในเรื่องอะไรวะ
โอ้โหมึงนี่มัจจุราชใส่น้ำผึ้งไง
อ๋อ ข้าพเจ้าต้องขออภัยด้วยเมื่อคุณเพื่อน
ค่ะ
ข้าพเจ้าก็คือ พ่อเลี้ยง
อุ้ยพ่อเลี้ยงแหมพ่อเลี้ยงปัดจะบอกเป็นพ่อเลี้ยงปัดว่างั้นเถอะ
ที่ชื่อไทย
ชื่อไทยคุณเพื่อน
คุณเพื่อนและชื่อเกาหลีอ่ะ
ค่ะ เกาหลีก็คันจังฮี
คันจังฮีเกา
คันจังฮี
ให้ไหมจ๊ะ
ไม่คือเขาคันจังฮี
เดี๋ยวจะข่วนให้เลือดเลย
ชื่อเขา
ขอชื่อเธอเหรอเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็ขอเพลงมา
ขอเพลงอะไรคะเนี่ย
ขออนุญาตนะครับร้องแค่นิดเดียวพอว่าจะต้องให้เวลากันนพรัตน์
ค่ะกำลังจะมาด้วย
ครับผมขอเพลงของไอเนี่ย
อะไรคะ
เพลงหมากัดอ่ะ
เพลงหมากัด
เอกชัยศรีวิชัย
อุ้ยชอบฉันก็ชอบ
เราไม่ใช่คนที่แบบว่า จะขัดใจท่านผู้ชมจัดให้นะขอนิดเดียวนิดเดียวพอ
ค่ะ จัดขอนิดเดียวนิดเดียว
มันต้องใช้ดนตรีนะ
ก็ไม่ต้องหรอกค่ะดิฉันชอบการส่วนตัวฉันชอบดิฉันเป่าทรัมเป็ตได้
เขาทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ
อย่างนั้นคุณก็ช่วยผม
ช่วยค่ะ
ช่วยเป่าตรัมเป็ต
ช่วยเป่าทรัมเป็ต
ผมร้องถ้าได้รางวัลได้แบ่งคนละครึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอมาเถิดนะ กะไลแม่มา
ตัดตัดตัด
โอมาเถิดนะกะไลแม่มา
ตัด
เร็วๆอย่าช้าไปเลยแม่หน้านวลใหญ่ คนไหนก็นึกสนุกแล้วขึ้นขยับ
ตัด
ขยับ
ตัด
ยับ
ตัดตัดตัด
เข้ามาไวๆน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
แต่
ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายที่เขียวก็แง่งรั่วไอ้แดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตาหมามันไป หมามันไปแม่หมาของเธอมันช่างดุที่จริงด้วยมันชอบกัดตะปาย
อะไรเขาพูดตกใจอ่ะ
นี่คุณไม่เอาตะลำเป็ดได้ไหมเนี่ย